ส่องภายในส่งท้ายก่อนเปิดตัวสัปดาห์หน้า ใหญ่กว่าถูกกว่าขยี้ค่ายญี่ปุ่นแน่นอน นับถอยหลังสำหรับ Haval H6 2021 รถ SUV รุ่นแรกของเครือ Great Wall Motor ที่จะเปิดทำตลาดเมืองไทยในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ Haval H6 เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดคอมแพคการันตีคุณภาพด้วยการเป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในเมืองจีน เตรียมขึ้นสายการผลิตที่โรงงานของ Great Wall Motor ในจังหวัดระยอง และออกทำตลาด SUV C ในประเทศไทย ที่มีคู่แข่งระดับพระกาฬมากมายไม่ว่าจะเป็น Honda CR-V Mazda CX-5 และ MG HS เราเคยได้รายงานออปชั่นต่างๆของ Haval H6 กันไปบ้างแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนรอลุ้นกันก็คือ ราคาจำหน่ายที่ว่ากันว่าจะใช้กลยุทธ์เดียวกันกับค่าย MG ที่สร้างความสำเร็จด้วยการกำหนดราคาย่อมเยากว่าคู่แข่ง แต่ยังคงความครบครันของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารหรูหราน่าใช้ ก่อนหน้านี้ได้นำเสนอภาพ spy shot Haval H6 ในไทยกันไปแล้ว ล่าสุดเป็นภาพในห้องโดยสารโชว์พวงมาลัยฝั่งขวา ซึ่งเป็นสเปคบ้านเรา มาพร้อมดีไซน์แบบมินิมอล แต่ไม่ได้ตกแต่งด้วยสีทองเหมือนกับสเปคเมืองจีน ในทางกลับกัน H6 นั้นเมืองไทยจะมาพร้อมกับความเคร่งขรึมด้วยสีดำบนแดชบอร์ดมีหน้าจอทัชสกรีนแสดงผลระบบ Infotainment 12.3 นิ้วแบบเดียวกับสเปคจีน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านดีไซน์โมเดิร์น ช่องแอร์ตกแต่งด้วยเมทัลลิกต่ำลงมา เป็นวัสดุซอฟต์ทัชที่ให้ผิวสัมผัสนุ่มนวลและเสริมสร้างบรรยากาศพรีเมียม ส่วนกลางแดชบอร์ดมีสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศ ส่วนคอนโซลกลางยกสูงสไตล์รถลักชัวรี่ คันเกียร์ทรงกลมแบบบิดหมุนและมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮลสำหรับมาตรวัดไม่เห็นในภาพ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นแบบฟูลดิจิตอลที่มีขนาด 10.25 นิ้ว ขนาดตัวถังของ Haval H6 นั้นจะยาวและกว้างกว่าสูงกว่าของคู่แข่งอย่างแน่นอน โดยมีความยาวอยู่ที่ 4,653 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,886 มิลลิเมตร ความสูง 1,700 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,680 มิลลิเมตร หน้าตามีความทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตามเทรนด์ไฟหน้า LED มีลูกเล่นขอบหยักให้ความดุดันพร้อมแผง daylight ที่ขอบล่าง ไฟตัดหมอกอยู่ที่ขอบกันชน ล้ออัลลอยอาจใช้ขนาด 18-19 นิ้ว ด้านท้ายรถมีสปอยเลอร์บนฝาท้ายและติดตั้งเสาอากาศครีบฉลาม คาดว่าดีไซน์ไฟหลังจะมีแถบเชื่อมต่อซ้ายขวาเข้าไว้ด้วยกัน ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเหมือนกับสเปคแดนมังกร และมีแผงกันกระแทกด้านล่าง เสริมความบึกบึนแบบรถ SUV สัปดาห์หน้าเราจะได้ทราบกันแล้วว่า Great Wall Motor จะนำเสนอเครื่องยนต์รุ่นไหนไว้ใน Haval H6 2021 ที่ทำตลาดในเมืองไทย แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จ รีดพละกำลัง 168 แรงม้า และมีแรงบิด 285 นิวตันเมตร ซึ่งจะสูสีดูดีกับ MG HS อย่างมาก ราคาจำหน่ายมีความเป็นไปได้สูงว่า Great Wall Motor จะเคาะราคา Haval H6 ใกล้เคียงกับ MG HS ซึ่งออกจำหน่าย 3 รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ HS Turbo C ราคา 919,000 บาท และ HS Turbo D ราคา 119,000 บาท และ HS Turbo X ราคา 1,119,000 บาท หาก Haval H6 เคาะราคาเริ่มต้นเพียง 900,000 บาทเศษ และมีออปชั่นอำนวยความสะดวก รวมถึงระบบความปลอดภัยที่มากพอตัว ในแบบที่ไม่ต้องดีที่สุดในระดับเดียวกัน แค่นั้นก็คาดว่าตลาดรถ SUV จะสั่นสะเทือนอีกครั้ง และน่าติดตามชมเหลือเกินว่ากลุ่มทุนยานยนต์จากจีนจะกินรวบตลาดบ้านเราได้หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ